จะบอกให้ว่าเวลาอยากถ่ายรูปให้ดีนะ มันไม่ใช่แค่ว่าถ่ายเน้นแค่สินค้าอย่างเดียว ฟังคำนี้ดีๆนะ ถ้าเราอยากถ่ายรูปให้มันดูดีให้มันดึงดูด อย่าเน้นแค่สินค้าอย่างเดียว แต่ให้เล่าองค์รวม เล่าบรรยากาศ เล่าความรู้สึกที่จะได้จากสินค้าตัวนี้ไป ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ อ่ะ ยกตัวอย่าง อันนี้เลยหยิบมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นยูคาลิปตัสปลอมที่บิวซื้อมาแต่งบ้านใช่ปะ สมมุตินะ สมมุติว่าบิวเอามาโชว์แค่เนี้ย อ่ะ ต้นไม้ของบิวต้นละห้าสิบบาท สวยไหมคะทุกคน ซื้อไหมถ่ายแค่เนี้ยลง ถ่ายแบบง่ายๆ หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายแชะปุ๊บ แล้วก็บอกห้าสิบบาท มันก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าอยากเสริมให้ดึงดูด ให้คนรู้สึกว่าต้องอยากได้ชิ้นนี้ คือทำยังไงรู้ป่ะ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ทำยังไงก็ได้ให้คนจินตนาการต่อไปได้ว่าถ้ามันอยู่ในชีวิตเขา มันจะเป็นยังไง หรือบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ต้องอยู่ในชีวิตเขาหรอก แต่ให้เขาจินตนาการให้มันออกว่ามีสิ่งนี้แล้วมันดูดีขึ้นยังไง อย่างเช่นอ่ะ อันนี้คือใบไม้ปลอมที่เราไว้ใช้แต่งบ้านใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องโชว์ให้คนเห็น เราต้องโชว์ให้ลูกค้าเราดูแล้วรู้ว่าแต่งบ้านไปแล้วบ้านจะเป็นยังไง บรรยากาศจะเป็นยังไง ไม่ใช่แค่ว่าถ่ายล้นๆให้ดูว่า อ๋อ ใบไม้ของฉันลักษณะแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ก้านยาวสิบเซนนะ ซื้อไหมจ้า ซื้อไหมจ้า แบบเนี้ยมันธรรมดาไป สิ่งที่บิวจะมาเสริมคือ เราต้องคิดก่อนว่าไอ้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ มันใช้คู่กับอะไร อ่ะ จำคำนี้ดีๆสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรามันใช้คู่กับอะไรได้บ้าง เพราะอันนี้คือสิ่งสำคัญ เราจะได้เอาสิ่งนั้นเข้ามาประกอบฉากด้วย อย่างเช่น อ่ะ ต้นเนี้ยยูคาลิปตัสปลอมของเราเนี่ย มันก็ต้องใส่ในแจกันไงถึงจะสวย บิวก็เลยต้องไปหาแจกันมาแบบนี้นะคะ แจกันแบบนี้ อ่ะ แบบไหนก็ได้คุณไปเลือกมานะ ที่แบบมองว่ามันเข้ากับสินค้าคุณ อันนี้แล้วแต่คุณจะจัดมันนะ แต่เอาให้ดูเป็นไอเดีย เราก็ใส่ลงไปในแจกัน มันจะทำให้ภาพรวมอ่ะดูมีมูลค่ามากขึ้น คนจะเริ่มจินตนาการออกแล้วว่า อ๋อ ดอกไม้อยู่ในแจกันแล้วยังไงต่อ อ่ะ คิดต่อแล้วยังไงต่อ ทีนี้เราก็ต้องคิดต่อว่า โอเค ของที่ใช้คู่กันคือแจกัน step ต่อไปคือเราต้องทำให้คนนึกภาพตามได้ว่า แล้วเราจะไปตั้งตรงไหนของมุมบ้าน ตั้งแล้วให้ความรู้สึกยังไงใช่ปะ อย่างของบิว บิวมีบ้านมุมนี้ อันนี้เป็นเตาผิงปลอมของบิวนะ บิวก็เลยเลือกที่จะเอามาวางไว้บนเตาผิงปลอมของบิวอะ วางอย่างนี้เลย เห็นปะ แล้วก็จัดเขาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบิวมีสองช่อด้วยกัน สองช่อด้วยกัน เนี่ย ก็จะประมาณเนี้ย มันก็จะให้มุมและความรู้สึกที่ดีกว่า โอเคไหมทุกคน